ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ Derby Day Madrid นะครับผม จะมาเป็น feature ในวันจันทร์นี้นะฮะ ก็นี่แหละที่เราคอย โอ้โห วินิซิอุสต้องมาแล้วนะครับผม เอสมาดริดไม่สนใจเลยสนใจแค่เรอัลมาดริดเท่านั้น เปิดได้สามครั้งเหรอ โอ้โห ถ้าเปิดได้สามครั้งถ้าเลือกได้นะ ตัดเอสมาดริดออกให้หมด นะครับผม จะเอาวินิซิอุส เอาอาราบ้า แล้วก็กามาวิงกานะครับผม สามคนนี้กูตัวก็ได้นะ เอาง่ายก็ได้เข้าแค่มาดริดทั้งสามครั้งอ่ะ ไม่ใช่เอสมาดริดไม่ดีนะแต่ผมชอบมาดริดไง เชียร์มาดริดไงก็เลยแบบทำไมอย่างเงี้ยขอมาดริดทั้งสามคนเลยแล้วกัน นะครับผมก็เป็น derby day นะครับผมของเรอัลไม่ใช่เรอัลนะ derby day มาดริดนะครับผมระหว่างเรอัลมาดริดกับเอตเลติโกมาดริดนะครับผม derby day มาดริดเมืองมาดริดนั่นแหละนะฮะโอเค ฝั่งมาดริดจะพูดว่ามาดริดเอ่อเรอัลมาดริดแล้วกันนะนะความจริงก็คือมาดริดนั่นแหละนะฝั่งมาดริดก็คือกูตัววินิซิอุสอาราบาแล้วก็กามาวิงกานะครับผมสี่คนนี้อยากได้สุดก็คือวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมส่วนเอสเนี่ยเอสมีกริสมันนะครับผมมีกริสมันมีมาคอสยอเรนเต้นะมีอัลโรโมราตาแล้วก็โมลิน่านะครับผมนะฮะซึ่งสองคนเนี้ยโมราตากับยอเรนเต้เนี่ยเคยเป็นเด็กเก่ามาดริดด้วยนะครับผมเอสแม่งชอบจริงๆและแม่งสองคนนี้แต่โมราตานี่ก็ก็ไปทั่วกันนะเชลซีก็เคยไปอยู่ยูเว่ก็เคยไป แล้วก็มามาดริดแล้วก็กลับไปยูเว่อีกรอบหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด น่าจะยูเว่สองรอบนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มาอยู่เอสนะครับผมดีไม่ไปบาซ่านะฮะ นะครับผมแต่มันก็เป็นนักเตะที่คือทีเด็ดอะมีทีเด็ดหลายอย่างอะยิงมาดริดก็เยอะนะครับผมจารันเต้เนี่ยอยู่กับมาดริดแป๊บเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่แพ็คนี้ถูกใจเลยครับผม derby day มาดริดนะสำหรับวันจันทร์นี้เรื่องค่าพลังค่อยว่ากันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ feature วันจันทร์นี้ก็จะเป็นของอ่า derby day ของมาดริดนะนะครับผมโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.